สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีมีน นะคะ ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะ เรามาดูกันล่วงหน้านะคะว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนั้นบ้างนะคะ จะได้วางแผนเอาไว้เป็นไกด์ไลน์ด้วยนะคะ ว่ามัน ประมาณไหน นะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้คู่ นะคะ เป็นคนที่มีอายุมากกว่า นะคะ จากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะ ติดต่อกันทาง Facebook ทาง LINE นะคะ เมื่อระยะเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ย นะคะ คุณจะได้แต่งงานกัน จะได้อยู่กินมั่นหมายด้วยกัน นะคะ <laughs> นะ เป็นคนแก่กว่าเรา นะ อายุแก่กว่าเรานะคะ ส่วนเรื่องเงินนี่ไม่ต้องพูดถึง ใครค้าขายอยู่ก็ได้กำไร นะคะ ใครกินเงินเดือนก็ถือว่าเงินเดือนสูงใช้ได้ นะคะ หมื่นกว่า 20,000 นะคะ เยอะ 20,000 กว่า นะ ถือว่าสบายตั้งตัวได้นะคะ อย่าวางแผน ชีวิตเอาไว้ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนมากมายอะไรนัก นะคะ เพราะว่า ชีวิตคุณเนี่ยคือมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะคะ คิดจะทำอย่างนี้ก็ดันไปทำอย่างนั้นแล้วมันก็ดีอีก อะไรประมาณนั้น นะคะ ให้ เตรียมตัวเตรียมใจกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆด้วย นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ดี บางทีมันก็เป็นสิ่งที่ร้าย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยกระทันหันน่ะ เข้าโรงพยาบาลเดินเดินอยู่ดีๆคุณล้มอ่ะ ประมาณนี้ นะคะ ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันด้วย นะ ส่วนเรื่องการใช้จ่ายเงินในการช้อปปิ้งทำตัวหรูหราก็ให้เบาๆหน่อย เดี๋ยวเงินจะไม่พอใช้นะคะ ถึงเราจะหาเงินได้มากก็จริงอยู่นะคะ แต่เราก็มีเนี่ย อะไรไม่รู้ไปเซ็นสัญญาอะไรไม่รู้นะ อาจจะเป็นคดีความในบางท่านซะด้วยซ้ำ นะคะ ให้ระมัดระวังด้วย อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรค่าโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า ไม่ได้จ่ายเขาหรือเปล่า นะคะ บางท่านนะ <laughs> บางท่านไม่ใช่ทุกท่านนะคะ นะ คนรักเรื่องความรักนี่ก็ถือว่าเด่นมากไพ่ขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ อายุแก่กว่า นะคะ ติดต่อกันทางผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเป็นระยะเวลาที่พอสมควรละ นะคะ สุขภาพไม่ดี มันจะเจ็บป่วยอย่างฉับพลัน แล้วคุณต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างฉับพลัน นะคะ มันจะเร็วมากๆ จนคุณตั้งตัวไม่ทัน ให้ระมัดระวังด้วย นะคะ คือคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านก็ดีไม่มีปัญหาอะไรนะ มีแต่ตัวเรานั่นแหละ นะคะ เหมือนมันจะหารกันหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ารายได้เราดีอะ แต่มันก็มีเรื่องอะไรไม่รู้เข้ามาเรื่องสุขภาพเข้ามานะคะ มันจะเร็วนะคะ มันเปลี่ยนแปลงเร็ว บางทีมันเปลี่ยนแปลงดีไปเลยเนี่ย อยู่ๆก็ได้เจอแฟน นะ คุยกันมาสักพักแล้วก็อาจจะแต่งงานกัน หรือบางท่านอาจเจ็บป่วยอย่าง ไม่คาดฝันน่ะ ไม่นึกไม่ฝันคุณจะล้มป่วยอ่ะ ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ไปตรวจสุขภาพด้วย นะคะ ส่วนเรื่องเกณฑ์การใช้จ่ายเนี่ยคือให้ระวังด้วย ทำตัวหรูหราไฮโซ ซื้อนั่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ย ให้ระมัดระวังด้วย เพราะเงินเราจะไม่เหลือเก็บ นะคะ เนี่ยหาเงินได้เยอะก็มีตัวหักล้าง มีเรื่องสุขภาพ ความรักเด่น ความรักดี นะคะ คือเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ คำพูดคำจาเหมือนดูมีอำนาจ คือคนเป็นผู้ใหญ่อะเนาะ ก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเราอะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ดูแล้วแบบคุณชอบนะ คุณชอบคนแบบนี้ด้วยนะ <laughs> คือเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานั่นแหละ เขาแก่กว่านะคะ นะ สำหรับหน้าไพ่ของชาวราศีมีนก็มีประมาณนี้ นะคะ แต่ท่านแต่ละดวงจะไม่เหมือนกันนะ เพราะนี่เป็นการดูตามราศี นะคะ มันเป็นการดูรวมทั้งหมด นะคะ ไพ่เงินไม่ขึ้นเลย ไพ่เงินขึ้นหนึ่ง เจ็ด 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 เจ็ดถ้วย เจ็ดเหรียญถือว่าได้กำไร ค้าขายได้กำไร กินเงินเดือนเยอะ นะคะ ส่วนอย่างอื่นถือว่า ดีละ แต่ในบางท่านสุขภาพจะไม่ดี เจ็บป่วยกระทันหัน ต้องย้ำ เจ็บป่วยกระทันหัน นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีอยู่กับทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ